เกียรติภูมิวลัยลักษณ์ประจักษ์จิต สร้างศึกสิทธิ์แผ่ปัญญามหาศาลเป็นหลักในถิ่นเป็นเลิศสู่สากลด้วยผลงาน เป็นองค์การ
นางสาวมลิตา กิรติการกุลค่ะ เป็นบัณฑิตจากสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ซึ่งสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ของเราค่ะ นอกจากที่จะสอนในเรื่องของวิชาการให้กับนักศึกษาพยาบาลแล้วค่ะ ก็จะมีการผลักดันให้นักศึกษาเนี่ยได้ริเริ่มคิดแล้วก็ออกไปทำงานเพื่อส่วนรวมในเรื่องของจิตอาสา แล้วก็เรื่องของสาธารณประโยชน์ค่ะ ก็ตอนที่รู้ว่าตัวเองได้รางวัลนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ก็มีรางวัลที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็มี ศักยภาพพอที่จะได้รับรางวัลนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็พอได้รับรางวัลนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกภูมิใจมากก็คือ เราสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆในสำนักได้ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถ management เวลาในมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ได้ทั้งในเรื่องของการเรียน แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมด้านนอกค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรมหลากหลายค่ะทำให้เราได้ทักษะในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือการทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วก็รวมถึงการ มีภาวะผู้นำนั่นเองค่ะค่ะ ก็จากการที่เราพัฒนาทักษะนะคะ ในระหว่างที่เราเรียนมารวมถึงผลงานต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยรู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็วางแผนให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ การที่เราจะเป็นบุคคลที่ดีขึ้นได้ค่ะ เราต้องมีการพัฒนาอย่างตลอดเวลาค่ะ ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ รวมถึงในเวลาที่เราทำงาน เราก็ต้องค้นคว้าในเนื้อหาที่เราเป็นวิชาชีพของเราเพิ่มขึ้นค่ะ ในด้านของพยาบาลเองก็เช่นกัน เราก็ต้องสืบค้นวิธีการรักษาวิธีการดูแลคนไข้เพื่ออัปเดตระบบใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็คือชีวิตรั้วมหาวิทยาลัยไม่ได้ยากเลยค่ะ แต่ว่าระยะเวลาแค่สี่ปีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสั้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำน้องๆก็คือน้องๆต้องรู้จักที่จะแบ่งเวลาให้กับตัวเอง นอกจากนั้นต้องรู้จักที่จะคว้าโอกาสให้กับตัวเองค่ะ เราไม่สามารถที่จะรอให้คนอื่นยื่นโอกาสมาให้เราได้อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่เข้าหาโอกาสเอง เราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งที่เราอยากทำนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเรียนพยาบาลวลัยลักษณ์มาเลยค่ะ พยาบาลวลัยลักษณ์ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ